ไอโมจิมันจองไหนไอตรงนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่
ไอโมอิ
หลายชื่อนะเราอ่ะ
ก็ สีนี้ไหมใช่สีนี้วะ
ใช่ใช่ใช่
ยามที่เธอนั้นจ้องมองตาทำหัวใจฉันเต้นทีทีเธอจะเอาอะไร คนดี
จะกินไหมเนี่ย
มาเลย จะกี่ครั้ง ก็แพ้ทางเธอทุกที หากทำตัวไม่ดีขอลงโทษหน่อยนะครับเด็กดื้อต้องโดนอะไร นะ โดนดุโดนด่าโดนว่าหรือเปล่า พี่จะลงโทษหนูเบาเบา ตีเบาเบาโอเคไหม คราวหลังหนูก็อย่าดื้อนะ พี่พูดพี่จาก็
ถอดหน้ากากหน่อยไหม
เพียจะเกมมาสินะคะ
ถอดหน้ากากหน่อยไหมครับ
ไม่เลยไม่ต้องมายิ้มอ่อยน่ารักบ่อยๆจนพี่
เนี่ย
ลงโทษไม่ไหว
จะเกมไหมเนี่ย
ต้องยอมเด็กอีกแล้ว
ใช่ค่ะ
คุณนะครับคุณจะไปไหนก็ได้
เกมแน่1,000%เกมแน่แน่ ทำไมชน ทำไมถึงจกได้อะคะ
ไม่รู้ว่าเห็นมันจกได้
เมื่อกี้ได้ขับชนไหมคะ
ไม่นะไม่ได้ชน
งั้นขอจบแล้วกัน
แล้วคนเดียว
ไม่แต่นั่นแหละ ไม่ตอนแรกเรามาแล้วตรงนี้แป๊บเดียวก่อนที่เธอจะมาเรางงว่าเธอจกได้ไง
ไม่รู้อ่ะ
ถ้าจกอันนี้ได้มันต้องจกอีกอันนึงได้พร้อมกันเพราะมันดีเลยพร้อมกันค่ะเหมือนว่าขับชนหรือเปล่า
เราจะเกมหรือเปล่าเฟีย เราจะเกมหรือเปล่าเมื่อกี้วิ่งไปเขาบอกว่าแล้วรถคุณรถมาเฟีย
เขาไม่รู้หรอก
เขาไม่รู้ได้ไงก็เขาบอกว่ารถคุณรถมาเฟียนี่
ก็บอกว่ายืมมา
อ๋อ
ไม่รู้ว่า save ไว้ก่อน
งั้นยังไม่ต้องจบดีกว่าเราไปนั่งเล่นบนเขากันนะ
นะคะ
ได้ไหมล่ะครับ
ได้ค่ะ ก็บอกไปว่ายืมรถมาไม่น่าจะไม่เกม
ไม่เลยไม่ต้องมายิ้มอ่อย น่ารักบ่อยๆจนพี่ลงโทษไม่ไหว เด็กดื้อต้องโดนอะไร นะ โดนดุโดนด่าโดนว่าหรือเปล่า พี่จะลงโทษหนูเบาเบา ตีเบาเบาโอเคไหม คราวหลังหนูก็อย่าดื้อนะ
แล้ว
ก็กำลัง
แล้วเห็นเปลี่ยนสีผมเนี่ยนะ
เปลี่ยนสีผมตอนไหนไม่เคย
ให้พูดอีกที
บีอย่ามาใส่ร้าย
ให้พูดอีกที
บีอย่าใส่ร้าย
ให้พูดอีกทีนึง
อีกทีหนึ่ง
ไม่ว่าเปลี่ยนหรือเปล่า
เอาจะเปลี่ยนเล่นๆเฉย
อะไรนะ
ๆเปลี่ยนเล่นๆน่ะ
เปลี่ยนเป็นใคร
เปลี่ยนเป็นใครอะไร
ดีดี
อะไร
ดี
หนูโกหกไม่เก่งอะ อะไร
หึ
มีไม่เห็นตอนไหน
แล้วเราไปทำอะไรที่ปูนข้างบนล่ะจกปูนใช่ไหมเราไปจกปูนอ่ะไอ้ตรงเมืองบนอ่ะ แล้วเขายืนอยู่ไอ้ตรงสีกองอีกฝั่งหนึง คุณตาก็วิ่งมาตรงปูนที่เขาอยู่ จำคุณตาได้ผมสีฟ้า ใช่ไหมถอดเสื้อ
เกมเฉยกูเกมกูเกม กูเกมกูเกม
ใช่ไหม เขาก็มองไปเห็นรถสีชมพูคาดดำคันน้ำเงินนี่แหละ
อ๋อ หนูเอารถให้เพื่อนยืมอ่ะ
ให้พูดอีกที
บีกินข้าวยังอ่ะ
ให้พูดอีกที
บีกินข้าวยัง
ไม่กิน ไม่หิว ให้พูดอีกทีนึง
อีกทีนึง บวบวบ กูโดนงอนกูโดนงอนนะ
ใครจะไปส่ง
กันลืม
เบรกก่อนรอพวกพี่ทวิตเข้ามา
ใช่ก็บอกอยู่ว่าไม่เกิน5 ทุ่มครึ่ง
เอ้ามาตอนไหนเนี่ยอ๋อผมสีขาวแล้วอ๋อ
เองมีนี่ไง
อะไรของตา
เองมีอะไรเขาเรียกว่าอะไรวะ เองเที่ยวบินเองสูงอ่ะเองสูงกว่าข้าเองเกี่ยวที่ข้าทำไมถ้าข้าตอมอกระชาตินี่จบเลยนะ
329ครับเอาให้ผมเลย
เดี๋ยวกู
พี่เช็คดีว่าไม่มีตังค์ดีว่าเราต้องปล่อยความลับ
โอเค
อันละ5,000แล้วพี่
พอแล้วไอ้เบสอะนะ
เยอะจัด
มาถ้าขอค่าขนม
คุยอยู่คนเดียวของเองนี่คุยกับคนไหนวะ
เช็คเช็คเช็คจำที่เราไปจบปูนคนได้ปะ
ครับ จริงใช่ไหมใช่หรือเปล่า
ใคร
ถามแค่นี้ใช่หรือเปล่า
ใช่เบาใช่เบา
ใคร
เอาจริงถ่ายรูปไว้เลยนะจะดูไหมล่ะ
ฮะ
ถ่ายรูปไว้เลยสาวสีผมสีชมพูขับรถสีชมพู
รถสีชมพู
มากับชายถอดเสื้อผมสีฟ้า
ถูก ใส่แว่นสีดำ
กูเกมกูเกมกูเกม
ไหมถามแค่นี้ว่าใช่ไหมใช่หรือเปล่า
ใช่อยู่แล้วพี่
อะไรใช่หรือเปล่า อะไรใช่ อะไรใช่ไม่ใช่
ไอ้เต้าเข้าใจความผิดแล้ว
ผิดยังไงอะไหนอธิบายดิผิดยังไง
โอเคค่ะได้ค่ะ
ผิดยังไงสิ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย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 มันใกล้ไปที่รักมันใกล้ไปเห็น
ไม่ได้หนูไปเล่นน่ะหนูพกไป1,000ยังไม่พออ่ะไปเล่นกิจกรรมอ่ะ
ไม่ต้องเปลี่ยนเรื่อง
ฮะ
โดนอะ
แตกหนึ่ง
อันนี้ดีไม่เกี่ยว
มีคนแตก
คนบ้านแตกดีไม่เกี่ยว
ไม่แล้ววันนี้ไปต่อยมาโดน
ลุกเถอะฮะเดี๋ยวโดนลุกเถอะเดี๋ยวโดนลุกฮะลุกเถอะ
เอาของมาได้ดิ
เรามีพิรุธนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สวัสดีค่ะคุณแม่
ไม่เป็นไรผมได้ไปบ้าง
คุณย่าสวัสดีครับ
อะไร
ได้ไปจบปูนคนอื่นบ้าง
คุณแม่ไปทำอะไรมาคะ
คุณย่าดีขอค่าขนมร้อยได้ไหมครับคุณย่า
ไอ้ตาไม่มีหรอ
ไปกับใคร
จะได้งานพลาดอะดีตรงเนี้ย
คนอื่นไหม
อ๋อจะไปกับคนอื่นเหรอโอเค
แม้แต่คุณย่ายังไม่มีตังค์เลย
เดี๋ยวทำไมเดี๋ยวได้อะนะ
สี่ว่ะไม่พอว่ะ
เดี๋ยวนะ เฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้
ไม่ก็ถ้าจะไปกับคนอื่นก็ไปเลยไม่เป็นไร
ไม่ใช่โอ้โห
ตีไป3 ที
เดี๋ยวทำไมไม่ใช่ดิมันต้องไม่ใช่แบบนี้ดิ มาพูดเล่น
เรียบร้อย
เรียบร้อย
เดี๋ยวพี่มันต้องเป็นผมไม่ใช่เหรอพี่
ไม่ประโยคนั้นเองไม่ควรพูดกับผู้หญิงเว้ย
เองเสียเหลี่ยม
เออเองเสียเหลี่ยมแล้วถ้าผู้หญิงผิดคือผู้หญิงถูก
แกล้งเฉย
ถ้าเองผิดก็คือเองผิด
แกล้งเฉย
มองดีน้อยลงอ่ะ
ก็คือแบบไม่เข้าใจอ่ะแบบ
เมื่อวานมันมีการวอเกิดขึ้น
ไม่พูดแกล้งเฉยแกล้งเฉยแซวเฉย
ไม่คือต้อง
น่ารู้ไหมว่าดีพิการ
รู้สึกเขาเธอก็รู้ว่าเขาระแวงเธออยู่แล้วเธอก็ทำแบบนี้นะ
เอาระแวง
เราก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะแล้วเราแยกกันอยู่แล้วเธอก็ยังมาทำให้เขาระแวง
ว่าไปมาเฟียว่าไปว่าไป
เชียร์อยู่ข้างมาเฟียอยู่ข้างมาเฟีย
เอง
ดีตาบอดดูดิ
อยู่ข้างมาเฟีย
ไม่
เห็นไหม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 เออเองผิดจริงเองพูดอย่างนั้นได้ยังไงผู้หญิงเขาเสียความรู้สึกนะมา
ว่าไปว่าไป
ผู้หญิงเขาเสียความรู้สึกนะถึงจะทะเลาะกันแค่ไหนเองไม่ควรไปชวนว่าเดี๋ยวจะไปกับคนอื่นอย่างเงี้ยมันไม่ถูกเฮ้ย
พี่เช็คครับ
คือผู้หญิงผิดก็คือผู้หญิงถูกผู้หญิงถูกก็คือผู้หญิงถูกเองผิดก็คือเองผิดเองถูกคือเองผิดเข้าใจไหม
ดีที่หายไปข้างเมื่อวาน
เฉยเลย
เกิดการบอกเกิดขึ้นแล้วดีพิการ
ไอเบสงง
ไอเบสไม่ต้องงงไม่ต้องงง
ไม่ต่อไอเพียวเป็นยังไงเพียวก็ไม่เคยพูดว่าไอเพียวจะไปกับคนอื่นนะ ทำไมอะพูดให้เรา
ไม่
ทำไมอะ
พูดเล่นไง
แต่เขาก็คิดไหมเธอก็รู้ว่าเขาเขี้ยวห่วงนะแล้วมาโทษอย่างเงี้ยเขาก็ไปนั่งซึมนอนซึมอีกนอนไม่หลับอีกอะ
ไม่
กูเล่นใหญ่
พูดเล่นเฉย
กูรอดแล้วกูเล่นใหญ่กูรอดแล้ว
เรียบร้อย
อย่าทำแบบนี้เข้าใจไหม
ไม่ทำได้ไงก็ไม่พูดเล่นไง
คิดอะไรอยู่คิดอะไรอยู่นี่ผิดนะเฮ้ย
ไม่ก็คือผมแบบอันนี้นอนอยู่ไงผมโมโหอยู่ไงก็เลย
ไม่แก้ตัวเองแก้ตัวทำไมเฮ้ย
ผมจะแก้ตัว
อ้างอ้างแล้ว
ไม่
ว่าไปว่าไป
เองกำลังอ้างเองไม่ควรเอาข้ออ้างนี้มาทำให้มาเฟียแบบคิดเล็กแบบมางอนอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงป่ะเอาจริงป่ะ คือเข้ามามันจะไม่มีอะไรหรอกสองคน จริงนะ
โอ้โห คือที่แรกข้าก็เข้าข้างเองเว้ยแต่ว่าพอเองทำมาเฟียเสียใจข้าก็แบบข้าก็สงสารน้องเข้าใจปะ
ขึ้นมา
เองทำแบบนี้กับน้องได้ไงฮะเองจะไปไหน
เดี๋ยวเข้ามาเคลียร์เดี๋ยวเข้ามา เขาพูดเล่นไงเขาไม่ได้ทำจริง
น้องบีจะไปกับใครอะ
ไม่ไปเขาจะไปใครอะถ้าเขาไปเขาจะมาอยู่กับเธอไหมล่ะ ไปเขาไปตกกับพี่เช็คที่เขาอยู่ข้างบนน่ะที่เห็นน่ะ
น่าใจ
ใช่ก็รู้เธอไม่ชอบเขาจะไปทำทำไมอะ มันไม่ได้ดีต่อเขานี่ ถูกไหมอะเขาทำให้ตัวเอง ไม่ดีทำไมอะถูกปะ
น้องก็เชื่อใจบีก็ได้
เออไม่ต้องเราของเรายังไม่จบนะ
อะไรเมื่อกี้บีบอกว่าอะไรนะจะไปกับผู้หญิงคนอื่นนะ
ไม่ได้ไปกับผู้หญิงคนอื่นบอกว่าไปคนอื่น
ไม่ไปกับคนอื่นนะเป็นใครใครก็เฮี้ยของใครใครก็ห่วงอ่ะ
อ่ะอันนั้นน่ะเข้าใจนะก็ขอโทษไงไม่ได้แต่ของเธอ ของเธอ ไปกับใคร ไปกับใคร อ้าวตอบดีนะ
ไปกับคุณตา
เป็นเสือนะ
ใช่ ผมว่าม้าไง
แล้วทำไมต้องเปลี่ยนสีผมด้วยเปลี่ยนชุดด้วย
เพราะคุณตาพาไปเที่ยว
แล้วทำไมต้องเปลี่ยนสีผมกับชุด
ก็ถ้าเฟียไม่เปลี่ยนเดี๋ยวเขาก็รู้ว่าเฟียแอบหนีเที่ยว
ก็คือ
จริงๆแล้วเฟียปลอมตัวเพราะว่าวันนี้เฟียเหงามากแล้วเฟียก็อยากไปแอบดูเธอ เห็นเธอบอกว่าเธอจกอยู่ก็เผื่อเจอ
และแอบดูแต่รถตัวเองไป
ก็เฟียลืมมา
ไม่ลืม
ก็เฟียคิดว่ามันมีหลายคนที่มีสีแบบเฟียแหละ
รอดไหมกูรอดไหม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 กูรอดไหมกูรอดกูรอด
อันนี้คือพูดจริงใช่ไหม คิดดี
พูดอะไรไปก็หาว่าโกหกหมดเลย
ใช่ก็ถามไง
ไม่ใช่ก็คิดอยู่เหงาด้วยไม่มีอะไรทำก็เลยบอกตาตานะไม่จกกันเล่นๆแล้วเขากลัวเธอจำเขาได้เขาก็เลยแบบเปลี่ยนผมได้เผื่อเธอเจอเธอ จะไปแอบดูว่าเธอไปอยู่กับผู้หญิงหรือเปล่า
ทำไมต้องกลัวเจอทำไมต้องกลัวเจอเขาด้วย
อะไรนะ
ทำไมต้องกลัวเจอเขา
ไม่ถ้ากลัวเจอก็เจอเธอเขาจะไปแอบดูว่าเธออยู่กับผู้หญิงหรือเปล่าไงก็เห็นเธอไม่รับสายเขาอะ
ก็เก็บโทรศัพท์ไว้ในรถ
ก็เขาไม่รู้ไม่รู้เขาก็คิดว่าเธอไปกับฉันอะ
โอเค ถือว่าครั้งนี้รอดตัวไป
กูรอดกูรอด
จะตามไปแล้วอ่ะ